นี่ค่ะ เราจะเปิดลิปสติกค่ะ แล้ว พอเปิดเสร็จเห็นไหมคะมันเป็นแบบนี้ ไม่มีอะไรใส่เข้าไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็เราก็หมุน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 มันขึ้นแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ทาปากเลยค่ะ แล้ว แป้งนะคะ อันนี้ต้องการอันนี้พอดีเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ลง แล้วแบบนี้นะคะ เข้าไปในแป้ง แป้งอยู่ในแก้มเลยค่ะ แล้วก็ เทมาอีกนะคะ แล้วก็มาตรงแก้มนะคะ ตรงนี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็ปิดค่ะ ทีนี้ เราต้องเอาอันนี้นะคะ เปิดแล้วก็เท คว่ำไปนะคะ ก็มาตรงมาตรง เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ อีกทีนะคะ
นี่คุณ
แล้วก็
เปิดไฟทำไม
เสร็จแล้วค่ะแล้วก็ปิดค่ะ
เวลานอน ชักจะบ้าใหญ่แล้ว
ผมอยากจะรู้ลูกที่คำนึงกลับบ้านหรือยังผมเป็นห่วง
ทีนี้ มีแป้งเยอะเลยค่ะ แล้ว
ห่วงตัวเองดีกว่านะคะ
เราจะ เปิดแล้วใช่ไหมคะแล้วก็คว่ำแล้วก็
นอนไม่หลับเดี๋ยวความดันก็ขึ้นไปแข่งกับความรักน้องของตัวเองหรอก
ใส่เข้าไปใน ตรงนี้เลยค่ะ
ลูกสาวเรานะโตแล้วแล้วก็ฉลาดมากด้วยอยู่เมืองนอกดูแลตัวเองมาเป็นสิบสิบปี
แล้วก็ปิดค่ะ แล้วก็ ปิดฝาค่ะ แล้วอันนี้ค่ะ
และนี่มันเมืองไทยบ้านเกิดแท้ๆ
นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ
ก็ไอ้เมืองไทยนี่แหละ ที่คนนอกเรียนเก่งๆ
มันจะต้องปัด
ถูกคนใน
ขนตา
หลอกยำเละมานักต่อนัก
นี้นะคะ
เอ๊ะคุณลิ
เสร็จแล้วค่ะ
ลูกสาวเราอะอยู่ในที่ที่สูงส่งคบกับคนที่สูงส่งไม่จะน่าห่วงตรงไหนเลย
แล้วก็ เอาอันนี้ ปัดตรงแก้มค่ะ
ไอ้ที่สูงส่ง สูงส่งเด็กก็มี
แล้วก็ถูตรงนี้ด้วยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
นี่ตกลง
แบบนี้นะคะ
จะมีเรื่องกันตอนนอนเลยจริงๆใช่ไหมคะ
แล้วก็แบบนี้นะคะ แล้วเราจะเปิดอันนี้นะคะ
โอเคผมผิด
แล้ว เอาสีชมพูทาตานะคะ
เตือนแล้วนะ ไม่ฟังก็ตามใจ
ทาตานะคะแบบนี้ค่ะ แล้วก็ปิดค่ะ แล้วก็ นี่นะคะ แล้ว สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ มันก็จบแล้วนะคะ ขอบคุณที่ดูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ